สวัสดีค่ะ การแบ็คฟ็อกนะคะ วันนี้การพามาชมอ่างของห้วยทรายนะคะ หมายตกปลาของเรา แต่วันนี้ยังไม่ได้ตกนะคะ เพราะอ่างยังไม่เปิดค่ะ เขาเปิดอ่างเมื่อไรเดี๋ยวการจะพามาตกปลาที่นี่นะคะ วันนี้การจะมาแนะนำรอกสปินโอจิซัง MZ1 รอกสปิน MZ1 นะคะ โครงสร้างใช้วัสดุคุณภาพสูงที่มีน้ำหนักเบา รับกำลังเบรกได้ดี รวมถึงการปรับระบบกลไกภายในให้นิ่งและลื่น รอกตัวนี้นะคะ รับแรงดึงกระชากได้สูง เหมาะแก่งานหนักๆนะคะ เช่นงานตีเหยื่อปลอม งานตกปลาทั่วไปนะคะ แขนหมุนน็อบตัวนี้นะคะ จะเป็นน็อบแต่งนะคะ ทรงโรโบคอปนะคะ อัตราจะอยู่ที่ 5.2 ต่อ 1 ลูกปืน 4 ตลับนะคะ ตัวนี้นะคะ ปรับระบบมาให้นิ่งและลื่นนะคะ ดูความลื่นนะคะนี่นะคะ พี่นะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรอก MZ1 ตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อมาทางลิงก์ด้านล่างของการนี้ได้เลยนะคะ หรือทักแชทมาทางเพจนี้ได้เลย สวัสดีค่ะ